พระภูมิเจ้าที่ เจ้าพ่อมเหสักหลักเมือง ที่ปกปักรักษาคุ้มครอง กล่าวคืออำเภอชนบท ทุกท้องถิ่นท้องที่ ขออัญเชิญเจ้าคุณพ่อเจ้าพ่อทุ่งกว้าง เจ้าองค์พี่เจ้าคุณพ่อผาแดง เจ้าคุณพ่อองค์น้อง เจ้าคุณพ่อผาหลาน้อยเจ้าคุณพ่อองค์น้องสุดท้อง เจ้าผาหลาน้อยผาแดงกันกง เจ้าทุ่งกว้างมาพร้อมทำกัน วันนี้ลูกหลานชาวอำเภอชนบท ได้กราบไหว้บูชาถวายสังเวย เพื่อเป็นการบอก ความเคารพความรักความ ผูกพันที่ชาวอำเภอชนบทมีแต่องค์เจ้าพ่อ และเป็นการประกาศให้ทราบว่าบัดนี้ได้เวลาที่พี่น้องชาวอำเภอชนบทตั้งเดิม นั่นคืออาชีพเกษตรกร ก็จะได้ลงทำไร่ทำนา ก็ขอให้ทุกหน้าที่ทุกภารกิจ จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ วันทิตาครูอาจริยังหังปูเชมิ ทุติยัมปีวันทิตาครูอาจริยังหังปูเชมิ ตติยัมปีวันทิตาครูอาจริยังหังปูเชมิ ปริตวานเมตังสมเตา ปะทัน ตัง อวิกิตจิตาบริตังพนัน ตุ สักเค กาเม จะรูเป กิริสิขราตเต จันตลิเค วิมา เน ทิมเประเทนจักขาเมนตรวนาคาเน เกหาวทุมมิเกเต ภูมันจยันตุเท วันจลทาลวิสมัย ยะกาคันตพนา คา ติทันตาสันติ เจ ยังมุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวราชจุราริ ตนสิงสถิตอยู่ณอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องจองชั้นสักการัย เทพเจ้าเหล่าใดมีนิทาสักดาเดช เป็นจอมเทวันสันตเทเวศผู้เรื่องฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวระวิรัต มีพระรัตนะอันประเสริฐสุดเป็นที่พึ่งกำจัดภัย ไกลอุปัทววิปัติเหตุอยู่ในเขตภูมิมณฑลเบื้องบนเวหานภากาศ ทั่วทุกแหล่งจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้ที่หาไทยยังชุ่มชื่นจิตขวนขวายอยู่ในคุณธรรมตลอดกาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยทุกสถาน มเหสวนมเหสัก อยู่ในทิพยสมรตนวิมานมาศเนื้อยอดเขาสิริโนราชบรมพิมาน ผู้มีวรสันดานอันบริสุทธิ์ประดุจดังดวงแก้วอันสดใจ จงเสด็จลงมาขอจงเสด็จลงมาหลังเดโชชัยในพิธีบวงสรวง เจ้าพ่อมเหสักหลักเมือง อำเภอชนบท ด้วยว่าวันนี้ ชนบทโดยการ เกตขอให้พิธีกรรมวันนี้ตลอดทั้งงานบวงงานสมโภชบวงสรวง เจ้าพ่อมเหสักทุกวันทุกคืน จงดำเนินไปด้วยความ ปลอดภัยปราศจากอุบัติเหตุเพศภัยทุกประการ นำมาถึงความสุขความเจริญเพลิดเพลินในจิตสำฤทธิ์ในความปรารถนา ทุกประการ เถิด นมัสตวาอิสีสิทธิโลกนาถัง ครูอาจริยังจงมาประสิทธิเม สาธุอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า ด้วยว่าวันนี้จะทำการบวงสรวงถวายสังเวย แด่เจ้าพ่อมเหสักเนื่องในโอกาสสมโภชและบวงสรวงเจ้าพ่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวอำเภอชนบท ได้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญในหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ราชการ พ่อค้าคหบดีเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพขออัญเชิญทวยเทพเทวาบรมครูปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปดพระองค์ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์จงมาเป็นสักขีพยาน อำนวยพรในพิธีกรรมวันนี้จงประสิทธิด้วยเถิดสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเจตังโลกัสสาติ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้าเมื่อแม่อยู่แล้วขอเชิญแม่พระธรณี ได้เปิดธรณีสารให้ปวงเทพเทวาเสด็จมาในงานพิธีบวงสรวง เจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองอำเภอชนบท เพื่อให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด สาธุ พี่น้องชาวอำเภอชนบททุกสาขาอาชีพทั้งอยู่ในและอยู่นอกอยู่ใกล้และอยู่ไกล จะทำการสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการ ขอเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพญายมในล่าทั้งหลาย จงมาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิประสาทพร ให้พี่น้องชาวอำเภอชนบท ที่มาร่วมพิธีกรรมวันนี้ จงเกิดสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกคนด้วยเถิดสาธุ ท่านที่เป็นเจ้าของเครื่องสังเวยนะครับ ท่านมาวางตรงนี้แล้วท่านนั่งอยู่ในที่ที่สมควรท่านตั้งจิตอธิษฐานใจแล้วว่าตามนะครับ ผมจะเป็นต้นเสียงนะครับท่านที่เป็นเจ้าของเครื่องสังเวยทุกท่านนะครับโปรดว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง สาธุ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาพลีกรรม พยาพิธี ตามวิสัยจารีตโบราณ แด่องค์เจ้าพ่อมเหสักหลักเมือง ปัจจัยเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ มิได้ช่อโกงช่อฉน ผู้หนึ่งผู้ใด ข้าพเจ้า จึงจะหาเครื่องสังเวย บูชาทั้งหลาย ทั้งปวงนี้ อันมีบายสีมงคลต่างๆอาหารหวานคาว ผลไม้มงคล เครื่องพลีกรรม ทั้งปวงนี้ จึงได้น้อมถวาย แด่เจ้าพ่อมเหสัก ผู้มีคุณ ทรงบันดาลความสุข ความเจริญ แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า เทพยดาเจ้าทุกพระองค์ ที่ได้เชิญมาวันนี้ มีพระภูมิเจ้าที่ ท่านท้าวกรุงพาลี องค์ต้นบารมี ที่เอ่ยนามก็ดี มิได้เอ่ยนามก็ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองข้าพเจ้า พร้อมด้วยลูกหลาน วันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ประการสังเวย
มาใส่รองเท้า
ด้วยบูชาตามโบราณ
เร็ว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 
ประเพณี ขออิสรภาพ จงบันดลบันดาล ประสิทธิ ประสาทพร แก่ข้าพเจ้า ออกชื่อท่านเลยนะครับ
โทรศัพท์แม่มา
นายศรีหนาถสุจชาลี ตลอดผู้ร่วมงานทั้งหลาย
ลุกมา
ในวันนี้
ขาหักเอา
หากสิ่งใด ที่พวกข้ากระทำไป ขาดตกบกพร่อง มิถูกต้อง บันดาลโปรดความเจริญ ดังที่ร่วมประกาศ องค์การณบัดนี้ ด้วยเถิด สาธุ ครับ ลำดับต่อไปนี้ ครับหลังจากที่เราได้ถวายที่ภาระของนางรำท่านเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมที่จะเข้าแถว